สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ FTL Channel ครับ วันนี้อยู่กับเกม Hero of the Wonderland วันนี้เราจะมารีวิวโหมดสงครามข้ามเซิร์ฟกันนะครับ ซึ่งโหมดนี้น่าจะเป็นโหมดสุดท้ายของในการ เป็นโหมดลึกลับนั่นเองครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับมีกติกาที่ค่อนข้างยาวครับ ซึ่งกติกานี้แบบ ยาวไปไหน แต่ว่าผมอ่านดูดีๆแล้วกติกาเป็นของ2โหมดครับ คือในโหมดเนี่ยมี2โหมดในโหมดเดียวกันก็คือแข่งขันคะแนนกับแข่งขันสงครามครับ ซึ่งผมจะย่อทั้ง2โหมดลงในใต้คลิปนี้นะครับของกฎกติกาครับ งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งมันจะเข้ามาอย่างนี้ครับ กติกาก็ยังคงเดิมยกเว้นจะเขียนเป็นอันดับครับว่าอันดับที่1ได้หีบนี้นะ อันดับที่2ได้นี้300ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าถ้าตัวเองอยู่ลำดับนี้แล้วจะได้รางวัลอะไรก็ไปดูกันได้เลยครับ อันนี้ก็สามารถตรวจดูคะแนนของคนอื่นได้ว่าแบบโหไปถึงไหนและร้านค้าตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็น quest นั่นเอง หรือว่าถ้าเราต่อสู้กับคนนี้เสร็จ หรือว่าทำตามที่เขากำหนด เราก็จะได้ คะแนนหรือว่ารางวัลของ quest ก็จะมีร้านค้าด้วยครับที่เราได้ของรางวัลจากตรงนี้ ก็จะมีการ refresh ครับ สมมติว่าคู่หูที่เราดูแล้ว อุ้ยเก่งไปกด refresh ได้วันหนึ่ง10 ครั้งครับ หรือว่าถ้าเกิดการ refresh นั้นหมดครับ สามารถซื้อด้วยเพชรครั้งละ10 เม็ดได้ครับ โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมลองสู้ให้1คนครับ พอเราเข้าไปนะครับ มันก็จะเหมือนการสู้ที่ลานประลองครับ คือเราจะใช้ทุกอย่างเพื่อโถมศัตรูเข้าไปครับ ซึ่งต้องเน้นเลยครับว่าต้องระวังเลเวลของศัตรูให้ดีครับ ดูผมสิครับ ดูแหลกเป็นผุยผงเลย ขนาดผมนี่ถือว่าแบบตัวละครถือว่าอยู่ในระดับปานกลางแล้วนะ แบบคู่ที่ผม refresh มาแบบเกือบ10 ครั้งอ่ะ มันไม่มีใครที่แบบระดับต่ำกว่าผมเลย คือทุกคนต่างสูงกว่าครับ แล้วก็ผมอธิบายอย่างหนึ่งครับ คือผมจะรวบคลิปนี้2โหมดเลยนะครับ ก็คือเจ้าโหมดสงครามข้ามเซิร์ฟที่เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ยังไม่เปิดด้วยครับ ก็คือเจ้าสงครามข้ามเซิร์ฟอีกโหมดหนึ่งนี้ก็คือจากการเอาการเก็บคะแนนจากเจ้าโหมดนี้ครับ ถ้าคะแนนเราไม่ถึงเราจะเล่นไม่ได้ครับ เราจะส่งเสียงเชียร์เฉยๆครับ โอ้โห ถือว่าแบบโหมดนี้ต้องแข่งแย่งชิงดีกันสุดๆครับ แล้วก็ต้องอัพแบบตัวให้มันแข็งแรงจริงๆเดี๋ยวไปสู้ได้ครับ สำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ขอตัวลาไปก่อน และก่อนที่ผมจะไปใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือกดไลค์ก็กดซะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ